สวัสดีครับ ขั้นตอนการเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นมัคคณายกเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ จะตั้งธูปตั้งเทียนอย่างไร แน่นอนว่ากระถางธูปเชิงเทียนท่านจะต้องดูแลให้ดีนะครับ นี่ เทียนตั้งแบบนี้กระถางธูปตั้งแบบนี้นะครับ สำหรับธูปเทียนที่ใช้ในการบูชาพระ มีแบบนี้นะครับ ถ้า การตั้งเทียนเนี่ยจะยากนิดนึงก็คือว่าถ้าให้ดี ต้องมีสำลี หรืออาจให้ดีไม่ใช่สำลี ถ้าไม่ใช้สำลีนะครับ ก็ใช้เป็นดินน้ำมัน ถ้าไม่มีดินน้ำมันใช้นี่ครับ เป็นเทียนขี้ผึ้งครับ นะครับ อัดรอบๆนี้นะครับ เพื่อให้เทียนตั้งตรงและไม่ล้มครับ แต่งให้เนียนนะครับ ถ้าให้ดีก็ให้ง่ายก็จะเป็น ดินน้ำมันครับ แล้วก็แต่งให้สวยงามครับ รายละเอียดในการประกอบพิธี ทั้งเรื่องของการเตรียมธูปเทียนเนี่ยนะครับ เป็นความใส่ใจหรือว่าเป็นการ ดูแลพิถีพิถันของมัคคนายกนะครับ ถ้าธูปเทียนสวยงาม การประกอบพิธีก็จะสง่างามสำหรับท่านประธานไปด้วยนะครับ นี่แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าให้ดี ในกระเป๋าของมัคคนายกจะต้องมี ดินน้ำมันไปด้วย ซึ่งเทียนก็หมายถึง พระธรรมและพระวินัยนะครับ ธูปหมายถึง หมายถึง พระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธและพระธรรมวินัยนะครับ ส่วนดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์ครับ ตั้งในลักษณะเช่นนี้ นะครับ เทียน ก็พยายาม ใส่เชื้อด้วยนะครับ ซึ่งความจริงต้องพันเชื้อก่อน แล้วก็ค่อยมาประกอบ และเทียนที่มาใช้ในพิธีเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะใช้ในพิธีจะต้องตรวจสอบให้ดีว่า ไส้เทียนนี้ยาวเกินไปหรือไม่ ถ้ายาวเกินไปจะมีอาการที่เรียกว่าย้อยลงมานะครับ ย้อยลงมา แล้วก็หล่นใส่ โต๊ะหมู่บูชา ไหม้โต๊ะหมู่บูชา เพราะฉะนั้นเวลาที่จะ เตรียมธูปเทียนนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าไส้เทียนนั้นยาวเกินไปหรือไม่ ใส่เชื้อก็ใส่ต้องดูว่า อยู่ในห้องเป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทหรือไม่ ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ ก็ต้องตรวจสอบนะครับว่ามีลมพัดไหม ลมพัดไปทางทิศทางใด ถ้าเปิดพัดลมไว้ก็ปิดพัดลม ถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็ต้องใช้เชื้อบางๆ แต่ถ้าอยู่ในที่เปิดโล่ง มีลมพัดแรงๆ ก็ต้องอัดเชื้อเทียนชนวนเข้าไป หรือว่าอัดใส่เชื้อเข้าไปมากๆ เพื่อเวลาที่จุดแล้วติดเลยนะครับ นี่เป็นการเตรียมขั้นตอนในการประกอบพิธี หรือว่าอุปกรณ์พิธีนะครับสำหรับมัคทายก ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ